สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดมาด้วยนางเงือกย่าแบบนี้ไม่ได้ผิดช่องนะคะ วันนี้เราจะพามารีวิวโรงแรมที่เราสามารถลงไปดำน้ำและได้ภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ที่ Marriott Rayong Resort and Spa ค่ะ เข้ามาถึงนะคะที่ล็อบบี้ของโรงแรมนี้จะอยู่ที่ชั้นสองนะคะ ข้างบนนี้วิวดีมากทุกคน ตรงล็อบบี้นะคะจะเป็นโซน outdoor นะคะ มีเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะอยู่สามเคาน์เตอร์ แล้วดูวิวตรงล็อบบี้สวยมากคือตาเนื้อนี่สวยมากจริงๆนะคะ แต่กล้องเนี่ยอาจจะเก็บความสวยมาไม่หมด ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนบาร์นะคะ Open Air แล้วก็มีที่ให้นั่งชิลกับวิวแบบเมื่อกี้เลย แล้วยังมีโต๊ะสนุกให้เล่น แล้วก็มีเกมฟุตบอลให้เล่นด้วยค่ะ ได้ห้องกันแล้วค่ะ ไปดูที่ห้องกัน วันนี้ได้ห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ห้องที่จองวันนี้จะเป็น Ocean View High Floor นะคะ เปิดเข้ามานี่คือห้องใหญ่มากนะคะ และนี่ค่ะมีเด็กดีดา เพราะว่าเห็นอะไรคะ bathtub อ่างอาบน้ำตรงนี้จะได้เล่นน้ำได้ด้วย มาค่ะ มารีวิวกันต่อ เตียงนะคะค่อนข้างใหญ่เลย มีหมอนนอนให้สี่ใบนะคะ จะเป็นหมอนเตี้ยนะ ถ้าใครอยากนอนสูงก็ต้องเอามาซ้อนเอา แล้ววิวที่นี่คือสวยมาก ทะเลแบบมองออกไปสุดลูกหูลูกตาเลย คะแนนวิวของที่ห้องคือให้ล้านเลยอะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงนะคะ เปิดออกไปชมวิวข้างนอกได้เลย สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องนะคะ ก็จะมีเตารีดนะคะ ชุดคลุมอาบน้ำสองชุดนะคะ มีตู้เซฟให้แล้วก็มี slipper ให้ค่ะ ในห้องนะคะก็จะมีน้ำดื่มให้สี่ขวดค่ะ ชากาแฟต่างๆ มีให้ครบครัน แล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนนะคะ มีถังน้ำแข็งให้ด้วย แล้วก็จะมีตู้เย็นให้ด้วยนะคะ ที่นี่มีถังน้ำแข็งให้นะคะ เพราะว่าเราสามารถขอน้ำแข็งขึ้นมาได้ฟรีค่ะ มาดูกันที่ห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องน้ำนี่เราสามารถอาบไปดูวิวด้านนอกไปด้วยนะคะ แช่อ่างไป แล้วก็ยังมีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกอย่างชัดเจนค่ะ เป็นโซน shower room แล้วก็โซนชักโครกค่ะ ห้องน้ำนะคะ เหมือนจะติดกับห้องนอนเลยไม่มีประตูกั้นนะคะ ตอนแรกแต่มีลูกเล่นตรงนี้ค่ะ เมื่อเราเลื่อนบานสไลด์นะคะสองฝั่งมาติดกันมันก็จะกลายเป็นห้องเลย ชอบความมีลูกเล่นเก๋มาก Toilet Kit ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่พอขอเพิ่มได้นะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนกิจกรรมของโรงแรม Marriott ระยองนะคะ ตรงนี้เลยฟิวนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมที่นี่จะมีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้โชคดีมากที่ฝนไม่ตก เลิศเลอ perfect โอเค ไป
ส่วนกิจกรรมของทางโรงแรมจะมีอะไรบ้างมาเริ่มกันที่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนสนามเด็กเล่นเล็กๆนะคะแล้วก็มีโซนสนามหญ้าเตะบอลได้ด้วย กิจกรรมทางน้ำก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะ แต่พวกของพวกนี้เราจะต้องจ่ายเงินซื้อในการเล่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะ ที่เราชอบเกี่ยวกับโรงแรมนี้หนึ่งอย่างนะคะ คือเขาจะมีจุดบริการน้ำดื่มให้ฟรีนะคะ ตรงบริเวณสระว่ายน้ำไม่ต้องนำน้ำจากด้านบนลงมาสระน้ำของโรงแรมนะคะ จะมีสามสระนะคะ มาเริ่มกันที่สระแรกสระนี้จะเป็นสระที่เป็นทรงยาวที่สุดนะคะ ในบรรดาสามสระสระนี้เองนี่แหละค่ะที่เราสามารถลงไปดำน้ำดูปะการังแล้วก็ปลาในตู้ปลาที่เขาทำไว้แล้วก็จะได้ภาพสวยๆแบบนี้เลยเหมือนเป็นนางเงือกนางโชว์ต่างๆสวยมากใครมานะคะแนะนำให้มาเก็บช็อตตรงนี้ได้ภาพสวยๆกลับไปแน่นอน เห็นไหมคะว่าเราได้คอนเทนต์มาแล้วหนึ่งคอนเทนต์สานฝันนางเงือกมากๆนอกจากนี้นะคะที่นี่มีสไลเดอร์ให้สองอันแต่วันที่มีไปเนี่ยปิดปรับปรุงค่ะก็เลยเล่นไม่ได้ระยะทางระหว่างสระว่ายน้ำนะคะสามารถเดินไปถึงทะเลได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมบาร์ติดริมทะเลนะคะได้ feel ดีมากนอกจากนี้นะคะที่นี่ยังสามารถพายเรือคายักได้ด้วยนะคะ แล้วทะเลที่นี่คือสวยมากทุกคนทะเลน้ำใสมากนะมีวอลเลย์บอลชายหาดให้เล่นได้ด้วยกิจกรรมของทางโรงแรมมีให้ค่อนข้างเยอะค่ะ
จะบอกว่าโรงแรม Marriott แล้วพื้นที่ที่เป็นหน้าหาดของเขามันมีพื้นที่ถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็หลายมุมมากนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นมุมโขดหินที่ ถ่ายออกมาได้สวยแน่ๆนะจ๊ะแล้วก็มีมุมสระว่ายน้ำด้วยสระว่ายน้ำที่นี่มีสามสระนะคะมุมเมื่อกี้ก็คือสระยาวไปแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปดูอีกสระหนึ่ง
ระหว่างเดินไปสระอื่นนะคะเห็นไหมคะเมฆฝนลอยมาแล้วสรุปฝนตกก่อนก็เลยต้องรีบขึ้นหลังจากฝนหยุดนะคะเราก็ไปฝากท้องมื้อเย็นนะคะกันที่ร้านครัวประมงนะคะที่ใกล้ๆกับโรงแรมเลยที่นี่ก็จะมีอาหารสดหลายอย่างแต่ว่าวันที่ไปอ่ะปูหมดเต็งเลยมื้อนี้สั่งเป็นหอยนางรมทรงเครื่องค่ะปลาหมึกทอดน้ำปลาไข่เจียวปูแล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะอาหารที่นี่เข้มข้นนะคะอร่อยเลยแนะนำเลยค่ะใครอยากมาก็แวะมาได้นะคะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
อันนะคะ
มากินอะไรคะวันนี้
นี่หนูกินปู
กินไข่เจียวปูใช่ไหม อันไหนคะ อืมอ่ะไหนกินให้ดูหน่อยไหนชี้ในปูอยู่ไหน อ๋อไหนกินให้ดูหน่อยค่ะ อือหือ อร่อยไหมคะ ชอบกินปูไหมคะ โอเค อันนี้มีอะไรอีกอันนี้เป็นอะไรอันนี้ปลาหมึกชอบกินปลาหมึกไหม ชอบค่ะ อืม
ปลาหมึกหนูแน่
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวย่ากินปูก่อนแล้วค่อยกินปลาหมึกโชว์เนาะ อืม
บ๊ายบายค่ะหนูขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นอกจากนี้นะคะที่นี่ก็ยังมีของหวานให้ตักฟรีได้เลยทุกคน ท้องแล้วกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมกัน Morning ยามเช้านะคะ และนี่คือวิวจากห้องของเรา คืออย่างที่บอกว่าวิวที่ห้องเนี่ยสวยมาก เห็นทะเลได้หมดและเห็นสระว่ายน้ำเห็นทุกอย่างคุ้มค่ากับการนอนห้อง Seaview มากๆ และนี่นะคะคือนาฬิกาปลุกของพวกเรา รีบตื่นมาแต่เช้าเพื่ออะไร เพื่อจะเตรียมตัวไปเล่นน้ำค่ะ ก่อนลงไปทานอาหารขอแวะไปถ่ายรูปเก็บแสงเช้ากันหน่อยค่ะ
Good morning ค่ะ เราว่าทะเลตอนเช้าแสงของที่ระยองสวยกว่าที่พัทยา แสงมันดู soft กว่าจริงๆนะจ๊ะไปเราไปดูทะเลกันตอนเช้านะคะ ไปกัน
บรรยากาศตอนเช้านี้ดีมากค่ะ แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ หลังจากเดินชมสักพักก็ไปถ่ายรูปกันค่ะ ลูกสาวที่นั่งชิลรอพ่อแม่ถ่ายรูปก็คือสภาพนี้เลยชิลมาก หลังจากนั้นนะคะเราก็ขึ้นไปทานอาหารกันที่ชั้นสองนะคะ ที่ห้องอาหาร Salt Cafe นะคะ ห้องอาหารมีทั้ง indoor และ outdoor นะคะ ห้องอาหารนี้มีพื้นที่กว้างขวางเลย มาดูรายอาหารกันค่ะ เริ่มที่ขนมนะคะ ก็จะมีขนมมากมายเลยครัวซอง Danish คุกกี้ต่างๆนานา แล้วก็มี bun มีขนมปังนะคะ ขนมปังก็หลากหลายเลยทีเดียว whole wheat นะคะ มี white toast แล้วก็มีเครื่องอบขนมปังให้ค่ะ
แล้วก็มีคอนเฟลกค่ะ หก แบบนะคะ แล้วก็ยังมี dry fruit ต่างๆ เลย โยเกิร์ต homemade ด้วย ก็จะเป็นมุมกาแฟค่ะ อันนี้เครื่องทำกาแฟเนาะ นอกจากนี้ตรงนี้พิเศษมากค่ะ มีมุมชาให้เลือกชาได้หลากหลายแบบเลย เราก็ปรุงชาตามที่ต้องการขิง มีมะนาวเยอะแยะเลย มุมอาหารญี่ปุ่นค่ะ มีซูชิ มีเทมปุระด้วย ต่อกันที่สลัดบาร์ค่ะ ก็จะมีผักมากมายเลย มีน้ำสลัดให้สี่แบบจ้าก็มาโซนติ่มซำค่ะ มีทั้งขนมจีบ มีฮะเก๋านะคะ มีซาลาเปาให้ด้วย ทั้งหวานทั้งเค็มเลยจ้ะส่วนมุมข้างๆนะคะ ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ มีเครื่องให้ใส่ด้วย แล้วก็เติมน้ำตาลตามความหวานที่เราชอบได้เลย ต่อมาก็จะเป็นมุมอาหารไทยค่ะ อันนี้ผัดผักบรอกโคลีนะคะ ซีอิ๊ว ส่วนตรงนี้จะเป็น bread pudding นะคะต่อมาเป็นมุมผลไม้ค่ะ ผลไม้หลากหลายเลยค่ะ
แล้วที่นี่มีพริกเกลือให้สี่แบบเยอะมาก
แล้วก็มีน้ำสกัดเย็นด้วยนะคะ แล้วก็พวกน้ำผลไม้ต่างๆค่ะ ต่อไปเป็น Egg Station นะคะ มีทุกแบบเลยจ้าไข่เจียว Scramble Egg หรือว่า Egg Benedict ก็มี แล้วก็มี Tomato Roasted Red Bean มันฝรั่งนะคะ เบคอนที่นี่อร่อยมาก แล้วก็รวมถึงตรงนี้ก็จะมีไก่ย่างด้วย พร้อมข้าวเหนียว แจ่วอะไรแบบนั้น
แล้วก็มีมุมก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ มีเย็นตาโฟด้วย มีทองม้วนให้ด้วยนะคะ มีปาท่องโก๋แพนเค้กวัฟเฟิลโดนัทขนมหลากหลายมากค่ะทุกคน มุมสุดท้ายจะเป็นมุมชีสนะคะ มีชีสให้เลือกสี่แบบนะคะ แล้วก็มีพวกซาลามี่ให้ทานคู่ด้วย นอกจากนี้ยังมีผักดองนะคะ หลากหลายแบบเลย แป๊บเดียวอาหารก็เต็มโต๊ะแบบนี้แล้วค่ะ ค่อนข้างจืดนิดๆ จากทานอาหารเสร็จก็มาเล่นน้ำกันต่อค่ะ เล่นได้สักพักก็สู้แดดไม่ไหวค่ะ เก้าโมงแดดแรงมาก มื้อเที่ยงนี้นะคะ ไปฝากท้องกันที่น้ำปิงปูเป็นนะคะ ร้านนี้จะมีเมนูเกี่ยวกับปูทั้งนั้นเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้เราพลาดหวังเราไม่ได้ทานปูเนาะนั่นจะเป็นร้าน open air นะคะ มาถึงก็สั่งเลยค่ะยำปูม้านะคะ ปูม้าแกะนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกทอดน้ำปลาแล้วก็ไข่เจียวปู อิ่มท้องแล้วก็ไปต่อกันที่คาเฟ่ค่ะ ที่คาเฟ่มาโคนะคะ เป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ติดริมหาดเลย ขนมที่นี่มีหลากหลายนะคะ แล้วคือวิวดีมากทะเลตรงนี้คือสวยมากค่ะ เป็นร้านที่เหมาะแก่การนั่งชิลสุดๆจริงๆ ราคาก็แอบแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าเออวิวติดทะเลก็ถือว่าให้ได้อยู่ รสชาติดีเลยค่ะ ยังเหลืออีกสองสระว่ายน้ำที่ยังไม่ได้รีวิวค่ะ ตามมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณสวนของทางโรงแรมนะ คือพื้นที่ของโรงแรมนี้ใหญ่และกว้างมากค่ะ ระหว่างเดินเราก็จะเห็นธรรมชาติสองข้างทางได้สวยงามนะคะ อุดมสมบูรณ์มากๆ ใครที่มาโรงแรมนี้นะคะ อย่าลืมมาถ่ายมุมนี้นะ จะเป็นทางลาดยาวลงไปให้เห็นทะเล ถ่ายรูปตรงนี้สวยเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนสระน้ำของเด็กนะคะ มีเครื่องเล่นน้ำของเด็กเยอะเลย นี่ก็จะเป็น Infinity Pool นะคะ ที่เราสามารถลงไปว่ายแล้วก็แบบชิลกับวิวทะเลได้เลย มื้อเย็นนะคะ เรามาฝากท้องกันที่ครัวลุงลิ้มนะคะ เป็นร้านอาหารที่ใกล้กับโรงแรมเช่นเดียวกันค่ะ มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วย แล้วก็มีฟุตบอลชายหาดให้เล่นด้วยนะคะ ตรงนี้ วันนี้สั่งเป็นทะเลผัดพริกเกลือแล้วก็โป๊แตกค่ะ แล้วก็มีไก่ทอดด้วย อาหารอร่อยราคาดีเลย กลับมาที่โรงแรมนะคะ ให้มาดูตรงตู้ปลาตรงนี้ตอนกลางคืน คือสวยมากทุกคน เหมือนไปดูที่อควาเรียมเลย เวลาแห่งความสุขมักหมดไปไวนะคะ ก่อนเช็คเอาท์เรามาแวะ Kids Club กันก่อนค่ะ แต่ว่า Kids Club หลักของที่โรงแรมนะคะ ปิดปรับปรุง เขาก็เลยให้มาใช้ Kids Club ตรงนี้สำรองไปก่อน ของเล่นค่อนข้างน้อยนะคะ อาจจะปิดปรับปรุงอยู่ก็เลยทำให้เราได้เล่นของได้น้อย และนี่คือทัศนียภาพนะคะ ระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปฟิตเนสนะคะ และก็สปาทางเข้าสปานี่สวยมากเลยค่ะ จริงๆ น่าจะยืนถ่ายรูปตรงนี้ได้อยู่นะ และข้างๆนะคะก็จะเป็นฟิตเนสค่ะ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เอาการ์ดลงมาก็เลย tap เข้าไปดูข้างในมากไม่ได้ค่ะ เท่าที่ดูก็คือเครื่องออกกำลังกายครบครันค่ะ มีเยอะเลย
ทางเข้าสปาสวยมากชอบ
รวมของโรงแรมนะคะดีเลยค่ะ วิวดี งานน่ารักนะคะ แล้วก็พื้นที่ของโรงแรมนี้กว้างมากสระว่ายน้ำสวยค่ะ แล้วก็กิจกรรมของโรงแรมนี้มีเยอะค่ะ เหมาะกับเด็กและครอบครัว ใครที่ชอบโรงแรมแนวนี้นะคะ มาได้เลยค่ะ Marriott Rayong Resort and Spa กลับแล้วก็แวะอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ คือละวนคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตเลยนะคะ ที่จังหวัดระยอง คาเฟ่มีขนาดกว้างนะคะส่วนใหญ่จะเป็นโซน outdoor แล้วก็ตกแต่งให้ทุกมุมถ่ายรูปได้ทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อเข้ามาถึงนะคะ ก็ไปออเดอร์อาหารให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนเข้ามาที่โซน indoor จะมีแค่ข้างล่างตรงนี้นะคะ วันนี้สั่งเป็นโกโก้ on the crown นะคะ มัทฉะน้ำมะพร้าว แล้วก็เอสเปรสโซ่ค่ะ จะบอกว่าสายถ่ายรูปสายคอนเทนต์ต้องมาคาเฟ่นี้คือมันสวยมากๆ ถ่ายไปหลายรูปมากๆเลย แล้วแสงดีวิวดีจริงๆฟินสุดๆ แล้วก็ลองไปดูรูปเดี๋ยวจะหาว่าโม้คาเฟ่อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมมาริออตเลยนะคะ ใครชอบตามมาได้ Love on Cafe ค่ะ จบแล้วค่ะคลิปเที่ยวระยองคลิปนี้ ชอบยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
ส่วนวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ